สวัสดีครับ พบกับผมบุ๊กณัฐวัฒน์วงศ์ปฏิมาชัย นักศึกษาสาขาวิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Go Green University ครับ ช่วงเวลาดีๆของการเรียนรู้วิธีประหยัดพลังงานเพื่อช่วยโลกสวยของเราครับ ในตอนที่แล้วนะครับ Go Green University ได้นำเสนอเคล็ดลับดีๆในการออกแบบบ้านให้ประหยัดพลังงาน ทั้งการออกแบบโรงจอดรถ การจัดท่อระบายน้ำ ในครั้งนี้ครับจะมีคำแนะนำในการออกแบบบ้านให้ประหยัดพลังงานอย่างไรบ้าง เราไปติดตามชมกันเลยครับ ภายในบริเวณบ้านควรมีการติดตั้งผ้าม่านหรือมู่ลี่ในบริเวณหน้าต่างกระจก เพื่อป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์เข้าภายในตัวบ้าน ส่วนการติดฟิล์มกรองแสงที่กระจกและหน้าต่างนั้น แม้จะป้องกันความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้ดีกว่า แต่ค่าใช้จ่ายสูงกว่า จึงไม่ค่อยนิยมครับ ดังนั้นการติดผ้าม่านจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดความร้อนจากแสงแดดได้ครับ สำหรับผนังด้านที่มีระเบียงยื่น ควรเลือกใช้ประตูหรือม่านหน้าต่างชนิดบานพลิก ซึ่งสามารถควบคุมปริมาณลมได้ดีกว่าการใช้ประตูหรือหน้าต่างบานเลื่อน ติดตั้งหน้าต่างกระจกเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น โดยให้เพียงพอในการรับแสงสว่างจากธรรมชาติ ควรหลีกเลี่ยงการติดตั้งด้านทิศตะวันออกและทางตะวันตกครับ ทำกันสาดให้กับหน้าต่างกระจก โดยกันสาดแนวราบเหมาะสมกับหน้าต่าง ที่อยู่ทางทิศเหนือและทิศใต้ เพราะสามารถบังแสงอาทิตย์ในช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายได้ดีครับ ส่วนกันสาดแนวดิ่งเหมาะกับหน้าต่างที่อยู่ทางทิศตะวันออกและทิศตะวันตกครับ ยังมีวิธีดีๆนะครับที่ช่วยประหยัดพลังงานเพื่อโลกใบนี้ อย่าลืมนะครับการประหยัดพลังงานเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ของใครคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นหน้าที่ของทุกคนบนโลกใบนี้ครับ และพบกับ Go Green University ได้ใหม่ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รวมทั้งช่อง สิบเก้า แอล ซี Cable ที วี ทางเลือกใหม่ของคนเชียงใหม่ และทาง Go Green University cmru ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ